สวัสดีครับ ก็มาอยู่ช่อง ART Hot Tag หรือตะวันตนกายนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวของอีกครั้งแล้วครับผม ซึ่งลองดูนะครับว่าจะเป็นของอะไรนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพัฒนาตนเองคุณยังก้าวไปได้อีกไกล อันนี้คือหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับ ก็ลองดูนะ เทียบครับผม ระหว่าง อันนี้คือความแตกต่างครับ ระหว่างลั่วลึกรู้ทันประกันชีวิต แล้วก็หนังสือมืออาชีพเพื่อพัฒนาตัวเอง หนังสือพัฒนาตัวเองนะครับ การประกันชีวิตกับพัฒนาตัวเองนี่มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อันนี้คือการประกันชีวิตรู้ทันก็เกี่ยวกับเรื่อง ก็เช่นอสังหาริมทรัพย์ เงินเก็บ แล้วก็ยานพาหนะนะครับ แล้วก็ยารักษาโรค อันนี้เป็นสิ่งของนะครับ ไม่ก็ หรือจะเป็นการแบ่งเป็นมาตรฐานของอุปโภคนะครับ อันนี้คือพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองก็จะหมายถึงว่าให้แบบเราอะใช้ชีวิตยังไง แล้วแยกความแตกต่างให้ออกนะครับ ระหว่างจำกัดเวลา แล้วก็ความคิดเห็นของผู้คนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ